สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ไลฟ์ Bitkub X Metaverse Thailand M O U Signing Ceremony Another Step to the Virtual World ดิฉันรุจิสยาพงษ์เจริญตระกูล รับหน้าที่เป็นพิธีกรดำเนินรายการในวันนี้ค่ะ ในไลฟ์วันนี้ทุกท่านจะได้เห็นความร่วมมือกันของ สอง บริษัทยักษ์ใหญ่ Bitkub Blockchain Technology และ Metaverse Thailand ซึ่งวันนี้เราได้รับเกียรติจากทางคุณโอภาสเฉิดพันธ์ ซี อี โอ บริษัท Bitkub ซี อี โอ บริษัท M-Vision จำกัดมหาชน คุณปรินทร์เสถียรปกิรณกร Strategic Lead คุณพงศกรอุดมบัว Mapping Lead คุณโดมเจริญยศ Development Lead จากบริษัท Metaverse Thailand และคุณออฟภาสกรปานนอก ซี อี โอ และคุณสำเร็จวัฒนาเสถียร ซี ที โอ จากบริษัท Bitkub Blockchain Technology ค่ะ ขอเชิญทุกท่านขึ้นเวทีได้เลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอเชิญทางบริษัท M-Vision แนะนำตัวและพูดถึงความเป็นมาของ Metaverse Thailand ให้ฟังหน่อยค่ะ
สวัสดีครับ ทางผู้ฟังทางไลฟ์นะครับ แล้วก็ท่านผู้มีเกียรติที่อยู่บริเวณ Bitkub M Social นะครับ ผมโอภาสเฉิดพันธ์นะครับ ซี อี โอ บริษัท M-Vision จำกัดมหาชนนะครับ ในนามของตัวแทน Metaverse Thailand นะครับ ที่ดูแลเรื่อง Land Management แล้วก็ ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่อง Metaverse Thailand ในประเทศไทยนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมีจริงๆจะบอกว่า <coughs> เป็นครั้งแรกนะครับที่เราเจอกันทั้งสี่คนทีมงานครบนะครับปกติทำงานมาหลายปีไม่เคยเจอกันเลย เจอแต่ในโลก Metaverse นะครับ นี่เรื่องจริงนะครับ <coughs> ก็ ตื่นเต้นที่ได้เจอกันครับ วันนี้เดี๋ยวเเรื่องความเป็นมานี้ผมขออนุญาตให้ทางคุณปรินนะครับ เป็นคนอธิบายอีกทีหนึ่งครับ
ได้ครับ ก็สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับ ทั้งทางนี้ด้วยแล้วก็ทางออนไลน์นะครับ รวมถึงแฟนคลับ Metaverse Thailand ใน Telegram นะครับ ซึ่งก็น่าจะรอดู ข่าวนี้อยู่นะครับ ก็ขออนุญาตเมื่อกี้นะครับ พูดถึงเกี่ยวกับ Metaverse Thailand นะครับ ก็อยากจะขึ้นเป็น รายละเอียดง่ายๆนะครับ ซึ่งจริงๆเนี่ยมันระบุอยู่ในตัวของ White Paper อยู่แล้วนะครับ ที่ที่เราเราได้ทำกันมานะครับ ก็คือเดี๋ยว flow เดี๋ยวผมจะไล่ให้ดูนะครับ เอ๊ะทำไมมันยังกลับไปอยู่ล่ะ โอเคครับ ก็ ตัวรายละเอียดหลักๆนะครับ เอ่อ Metaverse Thailand เนี่ยเราประกอบไปด้วย core นะครับอยู่ประมาณ สี่ อย่างนะครับ ซึ่งใน core แต่ละ core เนี่ยก็จะมีผู้เชี่ยวชาญแต่ละด้านเนี่ยรับผิดชอบกันนะครับ แล้วก็ทำงานประสานกันนะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือในเรื่องของเทคโนโลยีที่เป็น Hex นะครับ ซึ่งเดี๋ยวการอธิบายจะไล่ต่อให้นะครับว่ายังไง สองก็คือในฝั่งของ Community นะครับ ซึ่งเราใช้ User ของ เอ็ม วี พี Coin เป็นผู้ริเริ่มนะครับ ผู้เริ่มต้นในการเข้ามา หลังๆก็แตกหน่อออกไปเป็นพัฒนาที่ดินแยกออกไปเองอะไรเงี้ยนะครับ ต่อมาก็คือฝั่งของ chain นะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ ก็คือการพัฒนาต่อยอดนะครับ โดยการที่เราพยายามจะสร้าง DApp ของตัวเองขึ้นมานะครับ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ วี อาร์ เอ อาร์ เข้ามาช่วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยแหละครับ มันทำให้ Metaverse Thailand เนี่ยยังมียอดผู้ใช้งานสูงสุดนะครับ แล้วก็มี community ที่ค่อนข้างแข็งมากนะครับ อันนี้ก็น่าจะเป็น สี่ ข้อหลักนะครับ ครับผมประมาณนี้ครับ
โอเคค่ะ ต่อไปนะคะขอสอบถามค่ะ ว่าอยากให้ทาง Metaverse Thailand แนะนำตัวเองค่ะว่าเออเป็นใครมีที่มาที่ไปเป็นยังไงบ้างค่ะ
โอเคครับ ได้ครับ ดีมากเลยครับ เหมือนเหมือนพูดไปแล้วหน่อย
เมื่อกี้ข้าม step ไปหน่อยครับ
ตื่นเต้นกันหมดนะครับ ผมก็ตื่นเต้นนะครับ ได้มาเจอคนจริงๆนะ ปกติไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ ก็เออจริงๆเราเรา Metaverse Thailand เป็นโปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์ของของ partner อยาก partner หลักนะครับ อยู่ที่สิงคโปร์นะครับ แล้วก็เขา assign มาให้เราเนี่ยพยายามสร้าง community ให้เกิดขึ้นให้ได้ที่สุดนะครับ ซึ่งหลักการสำคัญเนี่ยเราต้องการฉีกนะครับว่าเออพื้นที่ของเราเนี่ยมันเป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถระบุ location ได้นะครับ โดยการใช้ hex อย่างรูปแบบของการทำเป็น hexagon เนี่ยมันทำให้เราระบุ location พอระบุ location เริ่มสนุกแล้วครับ เพราะว่าทาง location เนี่ยเราก็ให้คุณออฟนะครับเป็นคนจัดการ ต่อมาเสร็จเนี่ยเราพัฒนาต่อโดยที่คุณโดมเนี่ยทำเป็น เอ็น เอฟ ที ในรูปแบบของ Hex ขึ้นมานะครับ มันก็เลยทำให้การเป็นความมีเจ้าของในพื้นที่เสมือนก็เกิดขึ้นนะครับ แล้วก็รวมถึงการพัฒนาในด้านของ chain ซึ่งทำให้ผู้ซื้อเนี่ยก็สามารถที่จะทำ staking ต่างๆ เพื่อเอาเหรียญไปสร้าง activity เพิ่มขึ้นนะครับ ก็เป็นตัวดึงดูด community ขึ้นมาเองนะครับ เราอาจจะบอกได้เลยว่าเราค่อนข้างเป็น live community นะครับ ก็คือแต่ละวันไม่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่ซ้ำกัน ขึ้นอยู่กับว่าแต่ละท่านเนี่ยผู้ใช้งานแต่ละอย่างเนี่ยเขาเข้ามายังไงนะครับ ก็ก็เป็นเราเริ่มต้นจากตรงนี้ก่อนนะครับครับ
เดี๋ยวให้ทางรายละเอียดที่อยู่ข้างหลังเนี่ยนะครับ น่าจะขึ้นจอทางไลฟ์อยู่ ก็ให้ทางเอ่อทางพี่โดมกับคุณออฟเล่าเลยไหมครับ
ได้ครับ
ในในส่วนรายละเอียดเรื่องเรื่องเรื่อง
เรื่องข้อมูลต่างๆนะครับ ได้ครับ ขออนุญาตเอ่ออันนี้เดี๋ยวมันจะมีเรื่องของ ผมว่าจะมีคำถามแน่นอนครับว่า Metaverse ต่างกับอินเทอร์เน็ตยังไง ในเชิงของว่ามันก็อินเทอร์เน็ตเหมือนกัน มันก็ผ่านหน้าจอคอมเหมือนกันอะไรเงี้ยนะครับ ขออนุญาตเชิญพี่โดม
สวัสดีครับสวัสดีครับผมชื่อโดมนะครับ เอ่อตอบคำถามนี้มาประมาณสักร้อยรอบแล้ว <laughs> คือ Metaverse เพิ่งเกิดได้ไม่ถึงปีนะครับ แต่ผมตอบคำถามนี้เป็นร้อยรอบแล้วเอ่อมีคนพูดเสมอ Metaverse ต่างจาก วี อาร์ ยังไงนะครับ วี อาร์ มันสมบูรณ์ในตัวมันแล้ว มันก็คือ Virtual Reality มันเกิดมา เจ็ด ปีแล้วนะครับนะครับ ก็ถ้ามี วี อาร์ มี เอ อาร์ มันเกิดมานานแล้ว แต่ว่ามันไม่ไม่ไปไหนนะครับ ให้ให้นึกถึงทีวีสามมิตินะครับ ออกมาประมาณปีหนึ่งตายเลยนะครับ อารมณ์ประมาณนั้นนะครับ พอมันกลับมาในรูปของ Metaverse เนี่ย มันมองว่าเออมันมี world นะครับ ถ้าถ้ามอง วี อาร์ แต่ละตัวแต่ละแพลตฟอร์มหรือเกมแต่ละตัวเป็น world เนี่ย มันจะ beyond world นะครับ Meta แปลว่า beyond นะครับ คนที่นิยามคำนี้คนแรก ๆ มีมานานแล้วนะครับเขาเขามองเรื่องความ cross world เมื่อมี world หลาย world มันก็ควรจะมีแต่ละตัวที่เอาแต่ละ asset ข้ามไปหากันได้นะครับ เหมือนสภาพเหมือนกับเรามองว่ามีเกมหลายเกมนะครับ แล้วใช้สกุลเงินเดียวกัน ซื้อของที่เกม A ไปโผล่เกม B ไอเนี่ยมันพูดถึงการทำ decentralize คือย้ายความมีสิทธิ์ในคอนเทนต์นั้นมาอยู่กับ owner นะครับ มันก็มาประมุประจวบกับเรื่องเว็บสามที่กำลังจะพูดเรื่องนี้พอดีนะครับ เพราะฉะนั้นคำถามคลาสสิกมากคือ Metaverse ต่างจากอินเทอร์เน็ตยังไง เราต้องกลับไปดูอินเทอร์เน็ตก่อน อินเทอร์เน็ตมีทั้งหมดเจ็ด layer นะครับเริ่มยากแล้ว <laughs> มีทั้งหมดเจ็ด layer ตั้งแต่ ไอ พี ล่าสุดจะขึ้นไปถึงเห็นเว็บมันมีเจ็ด layer Metaverse จะคล้ายๆกันนะครับ ทุกวันนี้เราเห็นข่าวเรื่องการทำเกมที่เรียกตัวเองว่าเป็น Metaverse นะครับ จริงๆ นิยามของเราอาจจะแตกต่างกันนะครับ เราจริง ๆ แล้วเนี่ย Metaverse Thailand เนี่ยไม่ได้คิดใหม่นะครับ เราลอก Sand <laughs> ลอก Sand มานะครับ ตอน Sand เริ่มขายที่เราก็ขายที่กับ Sand เหมือนกันเลยไม่คิดอะไรใหม่เลยครับ เราเชื่อว่าไม่ Sand ก็ digital land นี่แหละอันใดอันหนึ่ง เราเลือก Sand เมื่อ Sand ขายที่เราก็ขายที่ Sand ทำที่ดินเป็น เอ็น เอฟ ที เราก็ เอ็น เอฟ ที แต่เราเก่งกว่า Sand Sand ไม่มี chain เรามี chain <laughs> ทีนี้พอ Sand มันเริ่มทำเสร็จ มันก็เริ่มมี Sand Season เป็นเกม เราก็เริ่มลอก Sand ที่ทำเป็นเกม ความเก่งของ Sand ไม่ได้อยู่ตรงการทำเกมนะครับ Sand ได้ provide infrastructure สองสามอย่างนะครับ เราคงจะนิยามเรื่องบ่อนคาสิโนที่นี่ไม่ได้ แต่ว่าจะเล่าให้ฟังว่าจริง ๆ เนี่ย Metaverse Thailand เราทำ infrastructure นะครับ เรามีสกุลเงินที่อยู่บน layer ของเรา เรามี เอส ดี เค บน Smart Contract ที่พร้อมจะให้คนทำเกมเอาไปใช้ แน่นอนเมื่อคุณเอา เอส ดี เค เราไปใช้ คุณต้องใช้สกุลเงินเรา แน่นอนเมื่อคุณมีเกมหลายเกมบน Metaverse Thailand แต่ละเกมจะต้องเอา Asset ข้ามไปข้ามมาได้ โดย Ownership ต้องเป็นของ User คนเดิม เกมไม่มีสิทธิ์จะไปดึงสินทรัพย์ของลูกค้าออกมาได้ ทั้งหมดเนี่ยคือสิ่งที่เรา provide ถ้านึก Metaverse Thailand ไม่ออกให้ไปดู Sand เพราะว่ามันจะเหมือนกันเลยนะครับ
ครับ ง่ายๆคือมันคืออินเทอร์เน็ตที่เราเข้าถึงได้และเป็นเจ้าของได้ด้วยนะครับ ต่อมาก็น่าจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งและก็คือ นอกจากมันต่างกับอินเทอร์เน็ตยังไงเนี่ยแล้วมันต่างกับคำว่า Metaverse ที่ถูกใช้ทั่วไปยังไง คือแน่นอนผมเชื่อว่าทุกคนมีคำจำกัดความว่า Metaverse ของแต่ละคนมันอาจจะเป็น Dream Team ของความฝันของแต่ละคนนะว่าอยากจะทำอะไรขึ้นมานะครับ แต่พวกเรามองว่า Metaverse เรามีความฝันแบบนี้นะครับ ก็คือเราใช้เทคโนโลยีแบบนี้นะครับ ก็ขออนุญาตให้คุณออฟครับ รบกวนอธิบายดีกว่า
โอเค สวัสดีครับ ออฟครับ ก็ดูแลเรื่องแผนที่เรื่องการ mapping นะครับ mapping hex ที่ทุกคนเห็นอยู่บน Metaverse Thailand นะครับ เท้าความก่อนครับว่าจริงๆ hex hex เนี่ยไม่ได้เป็นการ generate หรือสร้างโดยการสุ่ม นะครับ ไม่ได้เป็นการสร้างโดยการสุ่มขึ้นมา เหมือนแบบอื่นๆนะครับ แต่ hex แต่ละ hex นะครับ มีเพียงแค่ก้อนเดียวบนโลกนะครับ มี ไอ ดี เฉพาะเจาะจงนะครับ สามารถนำ ไอ ดี นี้กลับมาสร้างเป็น hex หนึ่งก้อนใหม่ได้ reuse ไป reuse กลับได้ พิกัดนะครับทุกพื้นที่บนโลกสามารถสร้างเป็น hex ได้นะครับ hex เนี่ยมันก็จะมีหลายชั้นหลายเลเวลนะครับ เลเวลเล็กเล็กที่สุดที่เราสามารถสร้างได้นะครับ โดยที่ไม่ซ้ำกันเลยบนโลกเนี่ย เราสามารถสร้างได้ในขนาดเล็กที่สุดก็คือ ศูนย์จุดเก้า ตารางเมตร นะครับ แต่ว่าที่ที่เราใช้บน Metaverse Thailand นะครับ ที่เอกมัยทองหล่อเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสัก หนึ่งร้อย หนึ่งร้อย ตารางเมตรนะครับ ประมาณสัก หนึ่งร้อย ตารางเมตร ซึ่งมันก็สามารถเพิ่มขึ้นหรือลดลงได้ สามารถรวมกันได้นะครับ เป็น hierarchy เป็นชั้นนะครับ เพราะฉะนั้น hex ทุก hex นะครับ จะถือว่าเป็น สิ่งเดียวนะครับ ถือว่าเป็นสิ่งเดียว เป็น เอ็น เอฟ ที ถือครองได้นะครับ ถือครองได้ของใครของมันนะครับ คราวนี้ ในการในการเกิดเป็น hex เนี่ย มันเป็นอัลกอริทึมนะครับ มันเป็นอัลกอริทึมในการสร้าง มันสามารถย้ายพื้นที่ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ ย้ายไปอยู่ chain อื่น ย้ายไปอยู่ที่อื่นได้ โดยที่ความเป็น hex ของมันเนี่ย มันยังมีความเหมือนเดิมนะครับ ความเป็นเจ้าของก็ยังเป็นเจ้าของเหมือนเดิมได้นะครับ โอเค
เอ่อ Hex หลายท่านอาจจะงงนะครับ Hex นี่คือ เวลาเราซื้อที่ดินหนึ่งจุดเนี่ยหรือหนึ่ง หนึ่งบล็อกหนึ่ง land เนี่ยเราเรียกมาว่า Hex เนื่องจากรูปทรงมันเป็นหกเหลี่ยมนะครับ จุดเด่นของที่ Hex ที่คุณออฟไม่ได้พูดเนี่ยในน่าจะโชว์อยู่ในในในไลฟ์นะครับ ก็คือมันต่อทั้งโลกได้แบบเนียนกริบเพราะว่า หนึ่ง จุดของ Metaverse Thailand เนี่ย เออมันระเบิดออกมาได้ เจ็ด ช่องเล็กๆ เท่ากัน เจ็ด hex นะครับ ในขณะเดียวกัน เจ็ด hex เล็กเล็กๆเนี่ยรวมกันก็ได้ เจ็ด hex ใหญ่เหมือนกัน แล้วก็เชื่อมต่อทั้งโลกได้แบบเอ่อ seamless เป๊ะๆเลย ซึ่งอันเนี้ยเอ่อเป็น patent ของทาง Metaverse Thailand ที่ทาง global เองก็ก็หลายคนก็ชอบเรื่องนี้อยู่นะครับ เพราะว่าที่พี่โบที่เราบอก sandbox เอ่อไม่มีก็คือเรื่องนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวขอเสริมอีกนิดนึงคุณออฟขายของผมขายให้คุณออฟแล้วกัน ในหนึ่ง hex เนี่ยมันไม่ได้มีแค่ land เอ็น เอฟ ที เฉยๆ มันรวม attribute ในนั้นด้วย attribute ก็คือพวกข้อมูลต่างๆ ที่เราซื้อของมันในในนั้นได้เนี่ยเออเช่นเช่นอะไรบ้างคุณออฟมีพวก เอ่อ
ถ้าอย่างตอนนี้นะครับใน hex แต่ละ hex เนี่ยมันมีราคานะครับมันมีราคาซื้อราคาในการเปลี่ยนเปลี่ยนมือนะครับมีราคาเปลี่ยนมือมี
อืม
มีการระบุเจ้าของลงไปราคาขายอย่างเงี้ยครับสถานะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในอนาคตเราสามารถบรรจุพวกข้อมูลอื่นๆเข้าไปอย่างเช่นตอนนี้ก็มีการ hex ทางทางทางฝั่งผมเองเนี่ยก็มีการใช้ hex ในการระบุพวกค่าของฝุ่น ละอองอะไรอย่างเงี้ยทางที่เป็นทาง geospatial ใช่ครับ
ค่าพี เอ็ม สองจุดห้า อ่าครับ สภาพการจราจรตอนนี้ได้แล้ว
ได้
อ่าครับ
ครับ
ครับผมก็เราเหมือนเราซื้อซื้อเอ่อพยากรณ์อากาศนะครับ เป็นหนึ่งหนึ่งล็อกที่เราอยู่ได้เลยเหมือนกันครับ
ขอบคุณค่ะ หลังจากที่เล่าตัวคอนเซปต์ของ Metaverse มาแล้ว อยากจะทราบว่า Metaverse เนี่ยในอนาคตจะมีเอ่อจะมีบทบาทในชีวิตจริงของเราในด้านใดบ้างคะ
ครับ ขอบพระคุณครับ ก็ เอ่อสิ่งสำคัญที่พวกเรายึดถือมาตลอดนะครับ ก็คือว่า เอ่อ innovation มันจะต้อง back ด้วย productivity นะครับ ดังนั้นเนี่ย สิ่งที่เราสร้างขึ้นเนี่ยเราถือว่าเป็น innovation นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราจะพัฒนาศักยภาพในการที่เราสามารถปล่อยให้ผู้ซื้อผู้ถือเอ่อ ผู้ซื้อพื้นที่เนี่ยนะครับ ให้สามารถสร้างเองได้ และทั้งหมดที่ท่านเห็นเนี่ยเป็นเว็บทรีนะครับ สามารถที่จะนำการใช้งานและสามารถ เชื่อมต่อกับ Wallet ได้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละมันจะปล่อยให้ User เนี่ยเขา go live กันเอง นะครับ ตรงนี้มันจะสร้าง Economy ของ Metaverse Thailand ให้โตขึ้นได้นะครับ
เดี๋ยวเอ่อต้องบอกว่าวันนี้ที่เราไลฟ์อยู่นะครับ มี partner ของคุณปริน มาหลายรายนะครับ ซึ่งก็เอ่อทำอย่างที่ทางคุณพิธีกรบอกว่าเอ๊ะมันเชื่อมต่อโลกโลกจริงกับโลกเสมือนยังไงนะครับ
ครับ
เอ่อผู้ เอ่อผู้มีเกียรติที่นั่งอยู่ในนี้เนี่ยก็ทำอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็เอ่อเห็นในโลกอนาคตตรงกันว่า มันน่าจะมาแนวนี้แหละแน่ๆ ก็เลยเริ่มทำด้วยกันอยู่นะครับ ต้องขอบคุณที่มาร่วมงานด้วยนะครับ
ใช่ครับ ขอบขอบพระคุณมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกียรติจริง ๆ นะครับ ก็ไม่คิดว่า แต่ละท่านที่เป็น listed firm ต่างๆ จะสละเวลามาฟังเราเป็นออฟไลน์ตรงนี้ด้วยนะครับ ซึ่งเราแน่นอนครับเราจะพัฒนาต่อไปเพื่อทำให้ทุกท่านก็คงจะวิ่งหา target user ใหม่นะครับ เราก็จะสร้าง new gen user ใหม่ขึ้นมา แล้วก็ปล่อยให้พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะสร้าง community ขึ้นมาได้เองด้วยนะครับ นั่นคือสิ่งสำคัญนะครับ นั่นคือสาเหตุว่าทำไมเราถึง ดีใจนะครับที่ ที่คุณโอภาสพยายามหาดีลในลักษณะของเออไปจอยกับทางฝั่งของ Bitkub นะครับ เพราะว่า Bitkub ก็ถือเป็นโห partner ที่เป็น New Gen ด้วยอยู่แล้วนะครับ แล้วก็มี User ที่ค่อนข้างเยอะนะครับ
ขอบคุณค่ะ อย่างที่เราทราบกันดีเนาะว่าใน Metaverse เนี่ยสามารถซื้อ land หรือว่า Virtual Land ได้ อยากทราบว่าผู้ถือครองกรรมสิทธิ์ของ Virtual Land เนี่ย จะได้รับผลประโยชน์ในส่วนไหนบ้างคะในการครอบครองที่ดินในส่วนนี้
ครับ ได้ครับ อันนี้ดีนะครับ เพราะว่าอยากจะบอกให้ผู้ซื้อเลยว่า คุณต้องซื้อเพื่อคิดจะทำอะไรนะครับ แต่ถ้าซื้อแล้วเก็บไว้เนี่ยโอเค แล้วหวังว่าราคาขึ้นเนี่ย อันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับ แต่อยากให้คิดก่อนซื้อว่าซื้อมาแล้วเนี่ยควรจะต้องสร้างอะไรได้ ผมยกตัวอย่างนี้แล้วกันครับ เอ่อท่านสามารถที่จะขายเป็น เอ็น เอฟ ที ต่อได้ อันนี้เรื่องง่ายๆ สองคือสามารถที่จะสร้างโมเดลขึ้นมา แล้วก็วางอยู่ในพื้นที่ได้ ต่อมาสามารถต่อ DApp เกมต่างๆ เข้ามาใช้งานกับ User ที่เรามีได้ ต่อมาอีกก็คือการที่ท่านสามารถที่จะนำโปรเจกต์ต่างๆ และดึงลูกค้าที่อยู่ใน Metaverse ไปใช้งานได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละน่าจะเหมาะกับบริษัทหลาย ๆ เจ้านะครับ ที่อยู่ในตลาดต่างๆ ก็ดีเนี่ยที่พยายามจะหา new user base นะครับ หรือว่าบริษัทหลาย ๆ เจ้าเนี่ยที่พยายามจะเปลี่ยนตัวเองเป็น FinTech นะครับ วันนี้เราก็มีโอกาสที่ดีนะครับ มีบริษัทบล.ด้วยเข้ามาฟังเรานะครับ ก็ก็ถือเป็นนิมิตหมายที่ดีที่บล.พยายามที่จะพัฒนาบริษัทที่สมัยก่อนเนี่ยเข้าตลาดหลักทรัพย์ในรูปแบบหนึ่ง ปัจจุบันก็อาจจะสามารถเข้าตลาดหลักทรัพย์ในรูปแบบ FinTech ขึ้นมาได้นะครับ ซึ่งตรงนี้ผมมองว่ามันเป็นนิมิตหมายที่ดีที่ Metaverse สามารถใช้เป็น Ecosystem หนึ่งในบริษัทต่างๆได้นะครับ ครับก็ก็ประมาณนี้ครับ แล้วก็สิ่งที่เรามีแล้วต่างจากคนอื่น และทุกท่านเนี่ยที่ซื้อที่ไปแล้วจะเห็นในการพัฒนาเพิ่มขึ้นก็คือ เราสามารถพัฒนาต่อยอดไปเป็น digital twin ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้แหละเราก็ได้มีเรามองอนาคตนะครับว่าถ้าเราได้มีการพัฒนาร่วมกับ Bitkub เนี่ยเราก็พร้อมที่จะต่อยอดตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าเท่าที่ผมลองศึกษามานะครับ ฝั่งของ Bitkub ก็จะมี Ecosystem ที่ค่อนข้างเยอะอยู่ในอยู่ใน User ของตัว Bitkub Chain อยู่แล้วนะครับ ซึ่งตรงนี้แหละครับผมมองว่าเป็นประโยชน์เยอะมากครับ
ขอบคุณค่ะ ทีนี้อยากทราบในมุมของนักพัฒนาค่ะ ว่าที่ดินในโลกเสมือนเนี่ยกับที่ดินในโลกของชีวิตจริงเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกันยังไงได้บ้างคะ
ในมุมนักพัฒนาใช่ไหมครับ
เป็นพี่สำเร็จไหมครับ หรือว่าทางทีม
เป็นทาง Metaverse ได้เลยค่ะ
อ่าทางผมนะครับได้ครับ ผมได้หมดมาเลยครับ ก็ <laughs> จริงๆเดี๋ยวอยากให้พี่โดมด้วยนะครับ เดี๋ยวฟังผมเสร็จฟังพี่โดมน่าจะลึกกว่านะครับเอ่อโลกจริงนะครับนำมาใช้โลกเสมือนนะครับ ผมเรียนอย่างนี้เลยดีกว่าว่าปัจจุบันเนี่ยมีการ นำอย่างที่ทุกท่านทราบนะครับว่าออพอโควิดเข้ามาเนี่ยทำให้ user เนี่ยเขาก็ออฟไลน์หายไปนะครับ ปัจจุบันเนี่ยก็มีบริษัทเนี่ยพยายามที่จะใช้ Metaverse เนี่ยเป็นตัวดึงลูกค้าออนไลน์เข้ามานะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันก็ออกมาในรูปแบบของ เอ็น เอฟ ที ก็ได้ทำเป็น Live Tour Gallery ก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วในใน Metaverse นะครับ แต่ถ้าจะเอาให้ง่ายๆเลยแล้วทุกท่านเห็นแล้วเกิดขึ้นแล้วใน Metaverse Thailand นะครับ น่าจะเป็นที่เดียวด้วยนะครับ ปัจจุบัน Metaverse Thailand เรามีงานแต่งงานแล้วนะครับ เกิดขึ้นไปแล้วด้วยนะครับ ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะ ก็คือตอนนี้มันเขาแต่งงานกันใน Meta ในออฟไลน์ครับ แล้วเขาก็ live abroad ขึ้นมาครับ แล้วก็เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็ไลฟ์ในพื้นที่ชุมชนด้วยนะครับ ก็ ก็เป็นคู่สามีภรรยาที่แต่งแล้วก็ไลฟ์ขึ้นมาในออนไลน์ด้วยนะครับ ซึ่งทั้งหมดนะครับเขาทำเองนะครับ ไม่ต้องจ่ายเงินให้เรานะครับ เขาซื้อที่เขาสามารถนำไปพัฒนาต่อยอดได้เอง อันนี้ก็เป็นเป็นส่วนหนึ่งนะครับ
ผมขอเสริมนะครับ เรามี Meta Plaza ไม่ใช่เรานะครับ เป็นลูกค้าที่ซื้อพื้นที่ไป น่าจะดูไลฟ์อยู่นะครับ เห็นบอกปูเสื่อแต่เมื่อวานนั่งดู ผมขายของให้นะครับ <laughs> คือเขาทำซื้อพื้นที่เยอะๆเอาไว้ แล้วก็มาซอยไปห้องเล็กๆ และดีไซน์ห้องให้เลย ห้องเล็กๆเหมือนเหมือนจตุจักรครับ เหมือนเป็นทาวน์เฮาส์ทำเล็กๆให้เลย แล้วก็คุณเข้า ready to move ขายเลย มาแต่ตัวแล้วก็ซื้อแล้วก็เปิดร้านขายของได้ ซึ่งนั้นก็ใช้ Engine Spatial ง่ายๆ แต่ว่ามันดูว้าวตรงที่ว่าเออคุณหลายคนอาจจะไม่ถนัดในการไปดีไซน์ แต่ถนัดแบบลงทุนแล้วแล้วลุยเลยนะครับ อันนี้ก็ขายของให้เขาเลยนะครับจริงๆไม่ได้ด้วยจากส่วนตัวนะ
ครับ
แต่เห็นว่าเออมันมันดูดี ในนี้ก็เห็น use case ชัดเจนนะครับ
ครับ ในฝั่งของเชนพี่โดมมีอะไรเพิ่ม
จริงๆผมมีคำถามที่ถามว่าแล้วเมตาเวิร์สบนโลกจริงกับโลกเสมือนใช่ไหมครับ มันจะเชื่อมกันยังไง เอ่อนี่เป็นเหตุผลหลักทำไม Metaverse Thailand ถึงเลือกที่ที่เป็น hex และอิง geolocation จริงๆเพราะถ้าเกิดทำตีเส้นมาลอยๆอยู่ก็ไม่รู้จะเชื่อมยังไงใช่ไหมครับ นึกภาพอย่างนี้นะครับ ตอนนี้เราทำเราเราเลือกใช้พื้นที่ก็คือเอกมัยทองหล่อ เมื่อเทคโนโลยีมันมาถึงนะครับ ลองนึกภาพกระจกหน้ารถ หรือใส่แว่น Google Glass ก็ได้ แล้วโหลดแอปของ Metaverse Thailand เวลาขับเข้าไปในซอยทองหล่อ หรือขับเข้าไปในซอยถนนเอกมัยเนี่ย สินทรัพย์ที่มันโผล่ที่มันลงอยู่ใน Metaverse Thailand Virtual เนี่ย มันจะมาลอยอยู่หน้ารถครับ เราเรียกอันนี้ว่า เอ อาร์ Augmented Reality มันเกิดมานานแล้วโปเกมอนเนี่ยครับ โปเกมอนเนี่ยก็คือพื้นที่จริง แล้วมีใครก็ไม่รู้เอาของมาวางให้เราไปตี ลองนึกภาพเปลี่ยนคนที่วางของเป็นใครก็ได้ที่ซื้อที่เรา ใครที่ซื้อที่ติดตรงนั้นแล้ววางโฆษณานะครับ มันก็จะเป็นท่านั้นแหละ การเชื่อมระหว่างเมตาเวิร์สโลกเสมือนโลกจริง เราเรียกว่า augmented reality หรือ เอ อาร์ นะครับ จึงไม่ไม่แปลกผมถึงคิดทีไรก็จะรู้สึกว่าตัวเองเรามาถูกทาง ที่ไม่ลอยๆที่ขึ้นมาเฉยๆนะครับ ถ้าไปเสกที่ลอยๆขึ้นมาอะไรไม่รู้เป็นสี่เหลี่ยม ก็ไม่รู้จะหาโลกจริงที่ไหน map ให้มัน พอเรายึด hex แล้วเนี่ย เสร็จเราแน่นอน
เอ่อ <coughs> เอ อาร์ นะครับอยู่ในมือถือทุกท่านอยู่แล้วนะครับ Engine ตัวนี้เนี่ย ฝังอยู่ในมือถือมา สอง ปีแล้วครับ ตั้งแต่โปเกมอนเกิดนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ไม่มีคนเล่นอีกเลย ตอนนี้เนี่ยทาง Metaverse Thailand เราพัฒนาอยู่นะครับ ตั้งใจว่าเร็วๆเนี้ยภายในเดือน สอง เดือนนี้ก็จะให้ใช้มือถือส่องกันได้นะครับ
ครับ
เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ ทีนี้ขอสอบถามทาง Bitkub บ้างดีกว่าค่ะ
ครับ โอเค
เทคโนโลยีบล็อกเชนค่ะ เราดีว่ามีบทบาทสำคัญใน Metaverse เป็นอย่างมาก อยากสอบถามค่ะว่ามีความสำคัญยังไงในโลกของ Metaverse บ้างคะ
ครับฮัลโหล เอ่อผมอธิบายอย่างนี้แล้วกันนะครับ มีหลายครั้งที่มีคนถามว่า Metaverse เนี่ยจำเป็นต้องมีบล็อกเชนไหม ผมบอกงี้ว่าถ้าสมมุติว่าคุณเข้าไปอยู่ใน Metaverse แล้วมันไม่มีบล็อกเชนเนี่ยทรัพย์สินของคุณ ก็ไม่ต่างอะไรกับเล่นเกมแล้วมันก็หายไปนะครับ การมีบล็อกเชนเนี่ยทำให้หลาย ๆ คนก็เข้าใจว่าทรัพย์สินตัวเนี้ยก็จะไม่หายไป และในทางกลับกันเนี่ยมันสามารถที่จะข้ามไปแต่ละโลกได้นะครับ เพราะว่าบล็อกเชนเป็นเป็นสิ่งที่ไม่มีเรียกว่า เป็น decentralized นะครับ มีทุกคนช่วยกันดูแลไม่ให้มันสูญหายไปตราบใดที่ยังเป็น node ถ้า node มันดับมันก็มีวิธีการที่ทำให้มันกลืนเข้ามาอีก แปลว่าทรัพย์สินก็จะเป็นของคุณ นะครับในส่วนของตัว Bitkub เนี่ย เราเล็งเห็นว่าการสร้างบล็อกเชนเนี่ยในจุดหนึ่งเนี่ยเมื่อมีการขยายมากขึ้นนะครับ ค่าใช้จ่ายมันจะบานมากขึ้นเรื่อยๆนะครับเราเรามองว่าอย่างถ้าผมยกตัวอย่างนะครับ ถ้าเราจะสร้างแชทเลียนแบบ ไลน์ ผมเชื่อว่าคนไทยทำได้ แต่ไม่มีใครกล้าที่จะลงทุนเซิร์ฟเวอร์ให้คนใช้ฟรีจนมีสติกเกอร์นะครับ Bitkub ขอเป็นคนที่ลงทุนเซิร์ฟเวอร์ของบล็อกเชน งั้นเรายินดีที่จะเปิดให้ทุกเจ้าเนี่ยเข้ามาร่วมด้วยกับเรานะครับ เพราะว่าเรามีinfra ที่ค่อนข้างใหญ่นะครับ แผนของเราปีหน้าคือเราต้องการรับให้ได้มากกว่า หนึ่งแสน transaction นะครับในการที่จะมาใช้งานร่วมกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือพอเป็นบล็อกเชนเนี่ยจากจากทางนี้มันเป็น เอ็น เอฟ ที อยู่แล้วนะครับ การที่ เอ็น เอฟ ที ทั้งหมดที่เป็นที่ดินเนี่ยนะครับมาอยู่ที่ Bitkub นะครับ ใน Bitkub Chain ก็จะมี Infrastructure อย่างอื่น เช่นอาจจะมีระบบ จำนำระบบ DeFi ระบบอะไรหลายๆอย่างนะครับ ด้วยการที่เป็น เอ็น เอฟ ที ที่ compatible เนี่ย มันจะสามารถที่จะไปใช้กระบวนการต่างๆ ในโลกของ Bitkub Chain ได้ทั้งหมดโดยอัตโนมัตินะครับ นี่ก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกิดความร่วมมือตรงนี้เกิดขึ้นครับ ครับ
ค่ะ จากการร่วมมือกันพัฒนา chain ระหว่าง Bitkub Chain และ Meta Chain นะคะ ครั้งนี้เนี่ยมีเป้าหมายในการพัฒนาในด้านใดบ้างคะ และทาง Bitkub Blockchain Technology สนับสนุนในด้านใดบ้างที่พัฒนาในส่วน chain ตรงนี้ค่ะ
ครับขอบคุณสำหรับคำถามครับเกือบจะ <laughs> กว่าจะได้ตอบนะครับก็ก็จริงๆเราก็ก่อนหน้านี้จริงๆกับกับทาง Metaverse Thailand เราเองเราก็เป็นลูกค้าของทาง Metaverse Thailand ที่เราก็ได้ไปมีไปซื้อที่นะครับอยู่บน Metaverse Thailand แล้วก็มีตึก Bitkub อยู่ในนั้น ถ้าเกิดสมมติใครที่เคยได้เข้าไปใน Metaverse Thailand ก็จะเห็นนะครับ แต่ก็ในความร่วมมือในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าเป็น เป็นความร่วมมือที่ก็มีความ แบบแน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะครับในเรื่องของการที่เราจะนำเทคโนโลยีของทาง Metaverse เนี่ยนะครับเข้ามาอยู่ในใน Bitkub Chain นะครับนั่นหมายความว่าทุกท่านก็จะได้เห็นตัว Metaverse Thailand เนี่ยนะครับขึ้นมาอยู่บนบน Bitkub Chain ดังนั้น ลูกค้านะครับที่เป็นลูกค้าทางฝั่ง Bitkub นะครับที่มีบัญชี Bitkub Next นะครับกว่าประมาณ เก้าแสน รายเนี่ยก็สามารถเข้าไปสู่ในโลกของ Metaverse Thailand ได้นะครับรวมถึงนะครับ Community ของทาง Metaverse Thailand นะเขาก็เข้าสามารถเข้ามาสู่ใน Ecosystem ของ Bitkub Chain ได้นะครับซึ่งอันเนี้ยมันก็จะเป็น situation ที่ที่ดีมากสำหรับทั้งทาง Bitkub นะครับแล้วก็ทาง Metaverse Thailand นะครับเพราะว่าจริงๆทางฝั่ง Bitkub เองเนี่ยเราเองเราก็ โฟกัสนะครับในเรื่องของการทำ mass adoption นะครับแล้วก็เรื่องของการพัฒนาแอปพลิเคชันต่างๆ ที่เป็นลักษณะของ real business use case นะครับเข้ามาบน ecosystem นะครับนั้นภาคธุรกิจต่างๆนะครับที่มีความต้องการนะครับอยากจะพัฒนาอะไรต่างๆในบน Bitkub Chain เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาได้ ซึ่ง Metaverse Thailand เนี่ยนะครับก็มีจะมีส่วนหนึ่งนะครับที่จะเข้ามาช่วยสนับสนุนในตรงนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ ต่อไปนะคะจะขอสอบถามทั้งฝั่ง Bitkub Blockchain Technology และ Metaverse Thailand ค่ะ ว่าผู้ที่มีความสนใจในโลกของ Metaverse เนี่ยจะเริ่มศึกษาหรือว่าลงทุนในโลกของ Metaverse ได้ยังไงบ้าง เดี๋ยวขอเชิญทาง Metaverse Thailand ก่อนได้เลยค่ะ
ครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ศึกษาก่อนเลยนะครับ อย่าเพิ่งคิดลงทุนเลยนะครับ ก็ ลองดูก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเราเนี่ย สามารถที่จะ เข้าถึงยุคอินเทอร์เน็ตสมัยก่อนได้เป็นคนแรกเนี่ยเราอยากเริ่มทำอะไร บางคนอาจจะอยากเปิดเว็บไซต์ขายของ บางคนอาจจะอยากเปิด YouTube หรือว่าทำไลฟ์ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ ถ้าสิ่งที่ทุกท่านคิดแล้วเนี่ยมัน go live ได้นะครับ ก็ค่อยมาเลือกพื้นที่ เพื่อเป็นเจ้าของพื้นที่ สร้าง economy ในพื้นที่ แล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในธุรกิจของตัวเองได้ นะครับ อันเนี้ย การศึกษาตรงนี้เนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย เราเนี่ยก็มีทั้งช่องทางหลายช่องทางมากนะครับ ทั้ง Telegram ก็ดีนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับ ทั้งในเรื่องของเว็บไซต์ การเข้าถึงเป็น Personal Chat ในเอ่อ Messenger อย่างนี้ก็สามารถเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนหนังสือนะครับก็ มีด้วยนะครับ พอดีมีท่านที่เขาซื้อที่ไปนะครับ ก็แต่งหนังสือนะครับ เกี่ยวกับ Metaverse Thailand ก็สามารถหาอ่านได้นะครับ ก็ทั้งหมดนั้นจริงๆ ฟรีหมดเลยนะครับ สื่อพวกนี้นะครับ สามารถเข้าถึงได้ง่ายนะครับ แล้วเราก็ เอ เอ็ม เอ กันนะครับ อาจจะไม่บ่อยมากนะครับ แต่ ออกทุกครั้งสนุกทุกครั้งนะครับ ก็คืนนี้เราก็สองทุ่มเหมือนเดิมนะครับ ถ้าใครอยากเริ่มศึกษาตั้งแต่วันนี้นะครับ ก็เข้า เอ เอ็ม เอ สองทุ่มเลยครับ ครับ
เอ่อ เอ เอ็ม เอ คือ Ask Me Anything นะครับ ภาษาหุ้นก็คือ Off Day หรือก็เจอกันมาตอนสองทุ่มนะครับ ใน Clubhouse รอบนี้นะครับ มีอะไรก็ถามกันได้ตลอดนะครับเอ่อวันนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องค่อนข้าง detail เชิงลึก เพราะจะได้ไม่กินเวลาในนี้ก็ถ้าใครสนใจก็โฆษณานะครับสองทุ่มเจอใน Clubhouse อีกทีหนึ่งครับ
ขอฟังความเห็นจากฝั่ง Bitkub Blockchain Technology ค่ะ
ฮัลโหลครับเอ่อผมเพิ่นเมื่อคืนก็เพิ่งสอนมานะครับเอาอย่างนี้ผมแยกเป็น สอง กลุ่มแล้วกันนะครับ ในการที่จะเริ่มศึกษา Metaverse นะครับเอ่อกลุ่มที่พอจะมีทุนทรัพย์และไม่เดือดร้อนนะครับ วิธีการคือ ซื้อที่ก่อนแล้วไปศึกษาทีหลัง นะครับ จับจองไว้ก่อนเลย ศึกษาไปไม่ได้เรื่องให้เอาที่ขายทิ้งนะครับ ส่วนคนที่ทุนทรัพย์ไม่เยอะแนะนำศึกษาก่อนเข้าใจแล้วค่อยมาซื้อที่ทีหลัง นะครับ อันนี้คือหลักการถ้าจะเริ่มเข้ามาสนใจ Metaverse นะครับ
โอเคค่ะ เรียกว่าเป็นเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาก ๆ เลยนะคะ แล้วก็เป็นความร่วมมือในการพัฒนา chain ที่น่าสนใจมาก ๆ สำหรับวันนี้นะคะดิฉันต้องขอขอบคุณผู้ชมทางไลฟ์ทุกท่าน และขอขอบคุณคุณออฟภัสกรปานนอก และคุณสำเร็จวัจนเสถียรบริษัท Bitkub Blockchain Technology และคุณโอภาสเฉิดพันธ์ ซี อี โอ บริษัท M Vision จำกัดมหาชน คุณปรินทร์เสถียรปกิรณกร คุณพงศกรอุดมบัว คุณโดมเจริญยศ จาก Metaverse Thailand ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกันในวันนี้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ